ขึ้นพุ่นนะครับแบบนี้ปลากินย้อนนะครับมีโอกาสลุดสูงเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยโอ้ยลุดเลย ง่ายจุดมาก็ได้เลยนะครับ จุดนี้ โยนลงไปที่เดียวกัดเลยตัวใหญ่นะครับจุดนี้ นี่ครับ ตัวนี้ร่องน้ำมันล้นหนทางนะครับ ระหว่างคันนามานี่นะครับ รู้สึกว่าจะมีหลายตัวอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยๆตีไปทีละตัวนะครับ ตัวนี้อื่นลงท้องเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ทางหน้ามีเสียงกัดปุปะปุปะอยู่นะครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางหน้านะครับ จุดนี้เอาตัวนึงแล้วนะครับ น้ำล้นแบบนี้นะครับ หนึ่งที่ ป่าซุกซุ่มนะครับนี่ออกไปตัวนึงครับเนี่ยทางหน้านะครับ แต่ผมจะไปเอาจุดพุ่นนะครับ เดี๋ยวผ่านจุดนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า มัน ด้านหน้ามันจะมี ที่สูงกว่านี้นะครับ อยู่ที่ลุ่มมันป่ามันตื้นนะครับ เราต้องขึ้นไปอีก มันจะมีร่องน้ำด้านบนอยู่ครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งพุ่นนะครับ มีเสียงกัดอยู่นะครับ นี่ครับนี่ครับในท่อเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับแบบนี้ ถอยนิดนึงกันปลาเห็นนะครับ ตามลงมาพี่แล้วครับ โอ้ยด้านบนครับ เราต้องเราต้องเราต้องเล่นบอกร่องน้ำนะครับ โอ้ย กัดหรือยังครับตื้นนะครับตื้นโคตรนะครับ ป่ามีหลายตัวนะครับ โอ้ย ป่าหลายเกินนะครับไม่รู้สิโยลงชุดใดนะครับ ทางใต้ก็มีทางเทิงก็มีนะครับ นี่ครับ ไม่รู้กัดหรือยังครับโยนลงไปกินครับปุ๋มเลยนะครับ หรือว่าปลามันตื้นนะครับ ตื้นจริงๆครับบอกกัดครับกัดครับกัด เราต้องดึงเขียบมาจากน้อยนะครับแบบนี้ ให้มันขยับให้ปลามันเห็นนะครับ มันหก ปกติต้องยืนฟังพุ่นนะครับดังเทิงนะครับ แล้วเราดึงขึ้นพุ่นนะครับแบบนี้ปลากินย้อนนะครับมีโอกาสลุดสูงเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยอุ้ยลุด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 ลงน้ำแล้ว โบทันนะครับ ไปครับตัวบักใหญ่ครับ สายย่อนนะครับลุดเลยนะครับ โอ้น่าเสียดาย เดี๋ยวไม่ครับ โยนลงไปดึงเลยนะครับ ปลาขาวตีนครับตึกตักตักนะ ปลาหญ้าขยับอยู่นะครับ ดึงเลยครับแบบนี้ นี่ครับ ถึงหรือเปล่า สายย่อนลุดเลยนะครับ ต้องเก็บไว้ๆนะครับ แป๊บเดียวนะครับโยนลงไปกินเลยนะครับ จุดที่ปลามาโลอยู่แล้วนะครับร่องน้ำนะครับ ได้เยอะแล้วนะครับเสียเวลาจุดนั้นนะครับได้สี่ห้าตัวนะครับ มันต้องย้ายไปเรื่อยๆนะครับตึกป่ามันตื้นนะครับ ร่องนี้ก็ได้สองแล้วนะครับตัว ตัวใหญ่ตัวที่เล็กลุดมันโดด ลงให้นาคือเก้าฝั่งนี้นะครับ ป่าก็เลยตื้นผมเล่นแห้งพูดนะครับ อันนี้เอาให้เทิงนะครับต่อขึ้นไปร่องร่องเก้านั่นแหละครับ แต่มันเป็นให้นา อยู่ทั้งที่สูงครับตรงอุ้ยลุดแล้วครับ <laughs> นี่ครับสายย่อนลุดเลี้ยวนะครับป่ามันมีวิธีปลดเบ็ดอยู่ ถ้าบลงท้องนะครับ โยนลงไปดึงอีกแล้วครับ ดึงสายไปแล้วครับ ดึงเลยดีกว่าครับเนี่ยโอ้ยหมอด ป่ามันละไปติ๊กยามันพันนะครับเดี๋ยวปลาตื้นเลยดึงนะครับ เดี๋ยวเอาไม้ครับ หรือว่างูหรือเปล่าครับ ลากไปเลยครับ อาจจะงูแล้วครับแบบนี้ โอ้ไม่ได้แล้วครับ งูแน่นอนครับแบบนี้ จริงๆเลยครับ เสียหายแล้วครับทางงูมา แม่นหลีครับงูครับปากไปมืดครับแบบนี้ งานเงาะเลยนะครับ หมูยอคายอีกครับอมไว้อยู่ครับ ต้องให้มันหนีนะครับงู กวนเบ็ดเฮาแล้วครับแต่ละจุดงูหลายครับมัน หมูยอมออกครับยังอมอยู่ครับมาถึงฮอดเยื่อครับ กัดขาเขียดผมเลย <laughs> เดี๋ยวเอาไม้แล้วครับ ไม่รู้มาสิมีตัวมากินจะบ่ครับทีนี้งูแล้วครับ งานงอกเลยครับทีนี้เตต้องต้องย้ายบองไม้ครับโอ้ยังกินอยู่ครับ ดูว่างูเหมือนเดิมครับลากไปคือเก้าเลยนะครับ ดึงลงไปอีกนะครับ โอ้ยปลาครับรอบนี้ ลุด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  ลงน้ำไปแล้ว อ๋อตัวมักง่ายครับ เสียดายนะครับนึกว่างูเลยดึงเร็วเร็วนะครับ เสียดายจริงๆดึงงูขึ้นปุ๊บปลากัดปุ๊บปั๊บเลยนะครับ เดี๋ยวลองอีกบาทนึงถ้าบ่ได้ก็ย้ายจุดใหม่นะครับ